อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากก็เป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า
ได้หรือเปล่าเป็น status รอเธอไว้แล้วแหละ
อยู่เฉยๆก็ เธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้ใจ รอวันนี้เกิดตื่นทะเลยังมีคลื่นสุดผมก็ไม่แค่คุณได้ป่ะชิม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 เธอมาดูนุ่มนิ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 ่มไม่อยากจะแค่มองเธออยากจะขอจอย
อย่างนี้คิดถึงเธอมาทุกที ยังไม่ยิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงจังรักน่ารักฉันก็รู้ที่ว่า
น่ารักขนาดนี้ฉันเอาอะไรพูดเลย
อ้าวเธอมาเธอมา
ฉันไม่ได้ยอมให้เธอ
ดูเหมือนเธอได้อยากจะเป็นโจรชอบมาปล้นใจฉันอยู่ได้อ้าวฉันที่โดนเธอผลักรักจนขึ้นไม่ไหว
ไม่ยิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงใจ ฉันก็รักจะไว้ว่า
I'm falling for you Oh baby
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไหนใครรู้จักเจมินายโฟร์ทขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ยังโชคดีมีคนรู้จักเราเลยครับ
มีคนรู้จักเรา
ใช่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 
ว้าว โอเค วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเราได้มาร่วมเขาน์ดาวน์กันน่าจะครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ขอให้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อยากให้อยู่ด้วยกันไปอีกนาน ๆ แล้วปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เมื่อกี้เนี่ยสองเพลงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลเขาเรียกว่า เหมือนเป็น ซิงเกิลแรกในชีวิตของเราสองคนอะไรเงี้ยเพลง
ใช่
อยู่เฉยๆก็น่ารักกับเพลงเอาอะไรว่ามาครับ
อือฮึ
เราไม่ได้มากันสองเพลงแน่นอน
ใช่ใช่ใช่มันจะน้อยเกินไปแล้วนะ
เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่
โอเคครับ
<coughs> เรียบลืม เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ผมชอบเป็นเพลงของศิลปินท่านหนึ่งครับ คือพี่ไบรท์วชิรวิทย์ครับผม เป็นเพลงแบบแรปๆหน่อย
ยอย
ใช่
It's you yo yeah
วันนี้เพลงอะไรครับผมต่อไปเพลงอะไร
เพลงต่อไปคือเพลง My Ecstasy นะครับ ใครร้องได้ร้องกันด้วยได้นะครับ
รับรู้ความหลงใหลที่มีต่อเธอ เรารอจะแผดเผา ไม่มีอะไรที่เหมือนเรา
ยิ่งความบอกนี้ยังคลายหากไม่มีเธออยู่ฉันคงนอนคนเดียวไม่ไหว
My ex, my ex, my ex, my ecstasy, so fantasy, my precious recipe. You're my melody and recipe, my ex.
เพื่อคุณจะมาความสุขเพิ่มพูนสุขทุก eternity ลงในรูปที่เราพูดที่ถูก enjoy กับ destiny ผมเลย ไม่รู้มันเป็นอย่างไร
สู่ที่เราได้รับรู้ความหลงไหล
ที่มีต่อเธอ My ecstasy
My ex, my ex, my ex.
Yeah, my ecstasy.
พร้อมกันว่า My ecstasy. Now,
ต่อเลยต่อเลย
this one is for international fans.
International fans. And the sweet but berries, dimples on your cheeks. I bet you taste like berries. Oh, how could it
Don't look back in my past. Those signs were forgotten. Like berries.
You got me so hooked on you, babe.
โอเค
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
เดินทางมาสี่เพลงแล้ว เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว เป็นเพลงที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างครับ ใน TikTok หรือว่าในอะไรอะ เป็นเพลงของ
คุณเสพ TikTok เหรอ
ครับ
คุณเป็นชาว TikTokian เหรอ
ใช่ใช่ใช่
TikTok เหรอ
ใช่ใช่ผมดู
อ่า
TikTok
เพลง
เพลงนี้เพิ่งเขาเรียกอะไร20 ล้านวิวไปใช่ไหมครับ
อืม
เป็นเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมมีปัญหาเรียน
อุ้ย เพลงของใครอ่ะ
เพลงของใครไม่รู้แต่คนนั้นอะ
หล่อวะหล่อวะ
หล่อมากอะ
หล่อวะ
หล่อมาก
อุ้ย เสียงดีวะ
อะไรนะ
เสียงดีวะ
เสียงก็ดีนะ
อุ้ย เขาเป็นใครอะอยากรู้จังเลย
แต่ติดอย่างเดียว
ติดอย่างเดียว
มั่นไปหน่อย
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ยังไม่ทันพูดเลย
ล้อเล่นล้อเล่น เป็นเพลงรักครับเพลงรักเพลงรัก เป็นเพลงของเจมีไนน์
ครับเป็นซิงเกิลแรกที่ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมกันนะครับก็ถ้าใครร้องได้ผมอยากให้ทุกคนร้องตามกันด้วยกันเป็นวันที่พิเศษมากๆแล้วก็เพลงรักเนี่ย ก็สามารถมอบให้คนที่อยู่ข้างๆคุณตอนนี้ตอนข้ามปีใหม่กันได้นะครับ ไปฟังเลย โอ้โหเหงื่อแตกโซกเลยเพื่อน นึกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมหากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอเป็นตัว
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
เอาไม่ยอมยอมนะเรื่องจริงนะ
Love, love.
รักรักไม่ว่าที่กดเอ็นดู มีแค่เธออยู่
ควงแขนกันมาเลยทีเดียวหล่อไหม
โอ้โห
รักไหม
ดีไหม ทำยังไงดี ก็กรี๊ดสิเนาะ
บอกเลยเป็นการโชว์ที่ต้องออกมายืนดูข้างเวทีเพราะมันช่างละมุนละม่อมอะไรเหลือเกินพ่อคุณ
โอ้โห
ฉันเห็นเธอเข้าห้องน้ำนะตะกี้
ไม่จริงฉันยืนอยู่ตรงนี้
พูดจริงเปล่า
พี่นุ้ยอย่าปักปาม
ทำไมเสียงเปลี่ยน
เรามายืนดู
หรอโอ้โหผมว่าสีเสื้อขนาดนี้ผมน่าจะเห็นนะ
เห็น
แต่เจมินายเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เจมินายจะมีเห็นได้ยังไงเพราะเราอะอยู่ในสายตาของโฟร์ทเขา
ว้าย ว้าย
ไอ้บ้าเอ้ย
แต่ว่าสายตาพี่อ๋องมีแต่ผมใช่ไหมครับ แต่สายตาผมเนี่ยมีแต่เจมินาย
ว้าย ว้าย
หยอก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 
ว้าย
หยอกหยอก
ตายละ
ไม่เป็นไร
ลิ้น
ถ้าเกิดหยอกแล้วเดินมากอดหยอกได้เลย
มีสิ่งที่จะมอบให้อ๋องอย่างเดียวเลย
อะไร หยอกเล่นจริงๆรักทั้งคู่ทั้งเจมีไนน์ทั้งโฟร์
วันนี้ไม่ได้มาแค่2คนเท่านั้นนะ
ยังมีอีกหนึ่งหนุ่ม
มาทั้งทีก็ต้องมาสัก3คนดีไหม
งั้นเราเชิญเขามาคุยเลยดีกว่าขอเสียงกรี๊ดต้อนรับณนนท์
ไอดอลผมนะโอ้โห
ส่งเสียงมาส่งเสียงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับณนนท์
ว้าว
โอ้โห
แดงแจ๊ดมาแต่ไกล
สุด
หล่อมากจริงๆไอดอลผม
อักรีต้อนรับณนนท์หน่อยแล้ว
ๆเย้
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างฮะ
สุดๆนะเป็นการรวมหนุ่มหล่อ3คนอยู่บนเวทีแบบนี้เนี่ยมัน ไม่ใช่ Siam Paragon ทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานดีๆแบบนี้
จ้ะ
มันต้องเป็นเราสองคนเท่านั้นอ๋องและหนุย
ต้องเป็นพิธีกรทุกปีใช่ใช่ต้องขาย
อ๋อขายตัวเอง
อันนี้คือวนเข้าขายตัวเอง
ใช่และทางที่ดีปีหน้าก็5คนนี้เลย จบ
งั้นถามอย่างนี้ดีกว่าค่ำคืนนี้แฟนๆมารอคอยพบพวกคุณเยอะมากๆและเสียงกรี๊ดดังมากๆรู้สึกยังไงกันบ้างฮะ
โอ้โห ปลื้มปริ่มครับปลื้มปริ่มก็คือคนเยอะมากนี่มีอยู่บน BTS ด้วย ครับเขาก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลาก่อนที่จะข้ามไปปีใหม่ก็อยู่กับทุกคนแล้วก็เจอหวังว่าจะได้เจอกันปีหน้าด้วยนะครับ
โฟร์ทนะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาเจอกันแบบนี้ในค่ำคืนที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วโฟร์ทครับ
ความรู้สึกตอนนี้ร้อนมากครับ แต่ว่าสนุกมาก
แต่เราเท่ร้อนแต่มันเท่มันโอเค
ใช่ใช่แต่มันเท่ครับ สนุกมากเพราะว่าไม่เคยมาเขาน์ดาวน์แบบว่าร้องเพลงเขาน์ดาวน์อะไรอย่างงี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ Siam Paragon ชวนเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็ไอดอลของผมพี่ณนนท์นะครับมาด้วย
<laughs> เขินปะถามจริงเขินปะ
ฮะ
เขินไหม
มึงคิดสภาพ
อืม
มึงอายุ
เออ
23
อ่ะฮะ
ไม่เกินนี้
อืม
ฮะ
มีน้องพูดว่าพี่เป็นไอดอลผมว่ะ
รู้สึกอาวุโสอ่ะ
เออ
ว้าตายแล้ว
ใช่
แต่ก็ดีดีมีคนชื่นชอบอุ้ย เอาแล้วเช็ดให้ตัวเองก่อนไหมเปียกส้มเลย
โทษนะโทษนะ มีใครกระจกให้มันดูไหมฮะว่ามันควรเช็ดตัวเองมากกว่าผม
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ว่า
หยิบทิชชู่อยู่ในมือ
เออ
พอโฟร์ทหยิบซับณนนท์ทางนี้แผ่วเลยนะ แผ่วเลยอ่ะ
ไม่แผ่วลองซับดูลอง
เราดูหนึ่งสองสาม
แต่อ่องซับมันก็เท่านั้นแหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
ขอพูดด้วยขอพูดตอนซับด้วย
ว่า ว่า
รักกูหลงกู
ไม่
อ่ะแต่สรุปกลับกันนะกูรักกูหลงกูรักกูหลงทั้งนั้นเลยนะ
ฮะ
แต่อ่องซับก็เท่านั้นน่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เจมีไนน์ช่วย
เออช่วยหน่อย
ตายแล้ว โอ้โห
อ้าว
เป็นไรไหมครับถ้าถีบ
พอดีคนซับไปแล้ว
เนี่ยแล้วพอกูเอามานี้นะ กูก็กลายเป็นมีว่ากูมาทำนี่
บุคคลที่สาม
มาด้วยกัน
ต้องมาด้วยกัน
เออมาด้วยกัน
ณนนท์ล่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเวอร์วังมันยังไงบ้าง หลังจากที่เราถูกสถาปนาให้เป็นไอดอลแล้วตอนนี้
หลังจากที่ร้องเพลงไปเมื่อกี้นะครับผมก็รู้สึกว่า
ยังไม่ได้ร้องสักเพลง
อ๋อครับรู้สึกมากครับที่รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องเพลงงานวันเอานะ
ครับ จ้า
โอ้ย
ใครสกัดดาวรุ่งณนนท์ฮะ
ครับ
ใครทำอย่างนี้กับณนนท์
ไม่เคยมาแบบงานเขาดาวเลย
จ้ะ
ครับผมครับรู้สึกดีใจมากเป็นเกียรติมากๆครับผมปลื้มปิ่มมาก
สนุกสนานนะครับ
เอางี้ในโอกาสปีใหม่แบบนี้ถ้าจะขอพรสักอย่างหนึ่งกับตัวเอง
เออ
จะขออะไรอยากได้อะไรกัน
อยากได้อะไรโฟร์อยากได้อะไร
คิดหนัก เป็นงานหนัก
ครับ อยากได้อะไรเหรอ อยากได้
อย่าบอกว่าอยากได้
อยากได้คนข้างๆโอ้โห
เออ
อยากได้อะไรคิดไม่ได้คิดเลยครับ
บอกว่าอยากได้เจมีไนน์ก็จบแล้ว
ใช่
อยากให้ทุกคนมีความสุขมากกว่าความทุกข์แล้วกันอะไรเงี้ย
โอ้ย
อยากให้ทุกคนมีความสุข
เจมีไนน์ละครับ
แค่เห็นหน้าโฟร์ทก็มีความสุขแล้ว
เออ
เป็นไงล่ะได้หมดมาจากข้างหน้าเลย ไม่ก็ ถ้าอยากขอพรอะไรอยากขอพรให้ได้เจอทุกคนกันในปีถัดๆไปเรื่อยๆแล้วกันครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากได้มาร่วมเขาน์ดาวน์กับทุกคนแล้วก็อยากให้มีปีหน้าด้วยกันอีกครับ
ณนนท์ล่ะครับณนนท์ล่ะ
ครับ
โอเคติดแล้ว
ครับติดแล้วครับไม่ติดแล้วครับ
ขอพรอะไรให้ตัวเองดีหรืออยากได้ของขวัญอะไรให้ตัวเองดีครับ
ไม่อยากได้อะไรแล้วครับผมชีวิต happy สุดๆครับ
นี่คือตัวแทนของวัยรุ่นยุคใหม่นะ
ชีวิต happy เอาผมไปอยู่บ้านไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
เผื่อจะมีสีสันในชีวิตเอาผมไปอยู่บ้านไหม
เอาไหมเอาน้องไปอยู่บ้านสักคนไหมลูก
ได้ครับได้ครับได้เลยกลัววุ่นวายนิดหน่อย ได้แต่ได้น้องอยากมาเมื่อไหร่น้องมาเลยครับน้องมาเลยสบายเลย
ไม่แต่เอาไปคนเดียวไม่ได้นะต้องเอาไปคู่กัน
ใช่เอาไปคู่กัน
เพราะเขาจะไม่แยกจากกันใช่ไหมทุกคน
แล้วมาถามแบบนี้เดี๋ยวถ่าย TikTok ดูเดี๋ยวเจมินายเขาก็งอนอีกอ่ะ อย่าไปแยกคู่เขาแยกไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
เอาล่ะมีความสุขแบบนี้แฟนๆเยอะแบบนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดี
ได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
เป็นอะไรที่พิเศษ
เชิญช่างภาพฮะเชิญช่างภาพครับ
เราจะ
เดี๋ยวเราจะมีการแบบว่า
มีอาการคืออะไรใจเป็นอะไรโดนทำอะไรหรือเปล่า ใจมันสบายเลยแค่เธอ ที่เดียวก็ฉันแค่ได้โตแต่ที่ยอมให้เธอแค่คนเดียว ขอเสียงหน่อยได้หรือไม่ จินตนาการว่าคืนนี้เธอให้ฉันไปส่ง ใจมันเป็นอะไรโดนเธอทำอะไรหรือเปล่า ตามันจะในไรใจก็วนก็ไหวฉันก็อยากเล่นรักกันที่เธอต้องฟังเอาเอง ไม่มีสักคำที่เธอทุกความในใจความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้น คำตอบที่หา มาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอจะเก่งกว่ามาทั้งหมดคุณจะส่งกว่าแต่คุณไม่ใช่มาฉันเราจะมีหัวใจกันเลยไม่ได้ไหม ทำไมต้องเป็นฉันที่เจ็บ ทำไมเป็นฉันที่ต้องร้องไห้ทำไมวันนี้ฉันเป็นคนไร้ตา เดินทางไปเท่าไรก็ยังที่เก่าใจมันไม่เคยเป็นภาพเราก็ไม่เคยเข้าใจ ไม่ว่าจะนานเท่าไรไม่เคยมีใครที่จะเข้ามาเป็นความทรงจำในแม้ว่าโลกฉันมีแค่เรา แม้ว่าฉันไม่คิด ลืมเรื่องเก่าลองเปิดใจเท่าไรก็เป็นอย่างเก่าพยายามเท่าไรก็เสียเปล่าถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นจะมีฉันบ้างไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามา
ก็แค่อยากจะพิสูจน์มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาดึงดูดให้ฉันเข้าไปดู ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาเท่าไรดีกว่าแค่มองตา